อ่ะไปเจค่ะความสัมพันธ์ตอนนี้หลายๆคนก็ถามถึงเลย
ครับผมก็ ก็ตามที่ข่าวหมายถึงว่าความสัมพันธ์ก็ตามที่ข่าวออกไปแหละครับ ก็คุยกันแล้วว่า เลิกกันครับ
คือนานหรือยังคะกับเรื่องที่เกิดขึ้น
นานหรือยังครับ ก็สักพักหนึ่งแล้วครับ
อืม
ใช้คำว่าเลิกคือไม่ได้ห่างไม่อะไรคือเลิกจริงๆ
ใช่จากการคุยกัน
ค่ะ
ล่าสุดนะครับ
อืม
ค่ะถ้าพี่รบกวนถามสาเหตุเท่าที่เจษพูดได้อะไรเงี้ย
เท่าที่ตอบได้เนาะ
อืม
ค่ะค่ะ
ก็ผมว่ามันก็เหมือนความสัมพันธ์ทุกๆคู่ที่มันก็มีความสุขแล้วมันก็มีเรื่องที่แบบมันไม่เข้าใจกันเรื่องที่มันต่างกันนะครับ
อืม
แล้วก็เราก็พยายามจะปรับเข้าหากันมาเรื่อยๆตั้งแต่เรารู้ว่าโอเคมันมีจุดที่มันต่างกันอยู่
อืม อืม
แล้ว ทุกคนก็พยายามทั้งสองคนก็พยายามอย่างเต็มที่มากๆที่จะแบบ อยู่ด้วยกันให้ได้อะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็ มันก็เต็มที่แล้วทั้งสองคนนะครับ
อืมจริงๆใครเป็นฝ่ายที่ตัดสินใจจับมือมาคุยกันว่าเออเราพอแค่นี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม เป็นการคุยกันครับคุยกันมากกว่าก็คือแบบมันก็เอาจริงมันก็เริ่มจากแบบ
อืมอืม
มีการแบบ คุยเรื่องปัญหานี้ขึ้นมาแบบ
อืม
raise ปัญหานี้ขึ้นมาแล้วก็ เถียงกันเนี่ยแหละครับแล้วก็เหมือนมันถึงจุดที่แบบ ต่างคนต่างรู้สึกว่า ถ้าปรับเกินกว่านี้ไปมันจะเป็นการเอาเปรียบอีกฝ่ายหนึ่ง
อืมอืมอืมแสดงว่าปัญหามันน่าจะ ยาวนานแล้วกับเรื่องที่ต้องพยายามปรับกันมาตลอด
ใช่ครับเพราะว่าเราก็ไม่ได้แบบแค่ปัญหาแบบ
อืม
ไม่ใช่แบบเกิดปัญหาขึ้นแล้วเราก็แบบปล่อยมืออะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นปัญหาที่ค่อนข้างที่จะใช้เวลาอยู่กับมันนานมาก
อืมอืม
พี่ควรถามเรื่องปราง
อืม
ๆสุดใช่ครับสุดท้ายเราก็คือแบบคุยกันตกลงกันมากกว่าไม่ได้ทะเลาะกัน
อืม อืม
พี่ควรถามเรื่องปรางเพราะว่าปรางก็ถูกมาเอี่ยวว่าด้วยความที่เราโปรโมทละครอะไรใดๆคนก็ว่าเป็นมือที่สามหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อันนี้ก็ตอบได้ชัดเจนเลยครับไม่มีใครมาเกี่ยวข้องทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นปรางหรือว่าเป็นใครก็ตามครับผมเพราะว่าส่วนนั้นก็คือโอเคละครมันกำลังออนพอดีแล้วด้วยแนวของละคร
อืม อืม
มันเป็นละครรักโรแมนติกอะครับ มันเราก็ภาพที่เราลงทั้งหมด มันเป็น ภาพที่มาจากงานไม่ว่าจะมาจากละครก็จะมาจากการโปรโมท
อืม
ไม่ได้เป็นภาพแบบเราไปไหนมาไหนไปเที่ยวกันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยผมว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเข้าใจได้แล้วที่ผม
อืม
ผมลงปกติเพราะว่า ผมก็เห็นใจเพื่อนร่วมงานทุกๆคนว่าไม่อยากให้เขามาเดือดร้อนกับเรื่องส่วนตัวของผมครับ
อืม จริงจริงพอคนไปโฟกัสที่ปางเราได้ถามปางบ้างไหมคะว่าแบบเขาโดนอะไรบ้างฝั่งเขาอะไร
ใช่ครับ ผมมีไปขอโทษครับ
อืม
ขอโทษเพราะว่าเราก็ได้เห็นบ้างว่า เขาก็โดนหนักอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยครับใช่โดนบางทีก็ว่าเสียหายๆเราก็รู้สึกว่ามันมาจากเราแล้ว
อืมอืม อืม
เรื่องที่มันเกิดขึ้นมันไม่จริงเลย
อืมแสดงว่ากับปางคือไม่มีสิทธิ์ที่จะพัฒนาไปเลยใช่ไหม
ไม่มีครับ
อืม
ตอนนี้เป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีแล้วก็เป็นเพื่อนกันใช่ครับเพราะว่าอยู่กองก็สนิทกัน
อืมอืม อืม อืม
แต่ว่าก็ไม่ได้มีอะไรเกินไปกว่านั้นเลย
อืม
แล้วถ้าถามสภาพจิตใจเราตอนนี้ครับเป็นยังไงบ้างครับ
เพราะบางคอมเมนต์
ก็
กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ตอนแรกคิดว่าดีครับ แต่ตอนนี้ ก็รู้แล้วว่าก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ค่ะก็มีบางคอมเมนต์แบบถึงขั้นที่ว่าจะไม่ดูละครเราอะไรเงี้ยเจษแบบมันมีแบบ
ส่วนนั้นผมเคารพการตัดสินใจของแต่ละคนนะครับ
อืม
เพราะว่า สำหรับ แฟนคลับคู่หรือคนที่ support เรามาตั้งแต่แรกอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ ขอโทษแหละที่ทำให้แบบ
อืม
ผิดหวัง
อืม
ครับ
ถามถึงวันนี้จริงๆเราเสียดายไหมกับตลอดระยะเวลาที่คนก็เชียร์คู่เราแบบเออมันดูน่าจะถึงฝันอะไรแบบเนี้ย
เสียดายครับ
อืม
ใช่ครับก็ จริงๆแล้วปัญหามันก็ มันเป็นสิ่งที่ทำให้มันไปต่อไม่ได้จริงๆแต่ว่า
อืม
สิ่งดีๆระหว่างทางมันก็เยอะมากๆจนเราแบบ
ค่ะอย่างวันนี้การตัดสินใจที่ออกมาพูดนะคะแบบว่าเจษแบบตั้งหลักขนาดไหนที่แบบเพราะว่ามันก็กดดันเราหลายๆอย่างหลายๆเรื่องอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่ใช่ครับก็ คิดว่าควรจะออกมาทำอะไรให้ชัดเจนมั้งครับเพราะว่ามันก็มีหลายคนที่เดือดร้อน แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นคนรอบตัวผมที่โดน คนมาถามไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ผมพี่น้องผมหรือว่าเพื่อนๆผมอะไรแบบเนี้ยผมก็ไม่อยากให้คนต้องมาแบบ เดือดร้อนเพราะผมหรือว่าต้องมาแบบ
อืม
ลำบากใจจะมาถามผมอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับก็แล้วมันก็เป็นงานที่เรารับไว้ตั้งนานแล้วอยู่แล้วด้วยครับก็เลยคิดว่าโอเคในเมื่อเจอพี่ๆอยู่แล้ววันนี้ก็ตอบวันนี้เลยดีกว่า
อืม อืมอืม อืมวันนี้ยัง hurt อยู่ไหมคะหรือว่าเริ่มโอเคขึ้นแล้ว
ยังรู้สึกอยู่ครับเพราะว่าจริงๆมันก็
อืม
สักพักใหญ่
อืม
แต่คือเราก็ยังเป็นห่วงเขายังแบบว่ายังหวังดีกับเขาอยู่ใช่ไหมครับ
ๆใช่ครับใช่ครับเขาเป็นคนที่ผม ตอนนี้ผมก็ยังหวังดีกับเขามากๆแล้วก็ยังรักเขาอยู่ครับมันแค่เป็นเรื่องที่ ถ้าไปต่อในสถานะของแฟนกันหรือว่าคนรักกันมันอาจจะ เหนื่อยเกินไปสำหรับเราทั้งสองคนแต่ว่าสุดท้ายแล้วสำหรับผมเขาเป็นคนดีมากๆคนหนึ่งแล้วเขาเป็นคนที่หวังดีกับผมมาก
อืม จริงเราว่าอนาคตมันมีโอกาสถ้าโตขึ้นด้วยกันทั้งคู่มีโอกาสจะกลับมาคุยกันได้อีกไหม
อันนี้ก็ตอบไม่ได้เลยครับใช่ครับมันก็แล้วแต่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่รู้เลยครับ
ถ้าพี่ควรถามว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้อะค่ะแบบเจษแบบเสียใจตรงไหนมากที่สุดเลยค่ะแบบควรถาม
เสียใจที่ มันไม่ได้มีใครทำอะไรผิดนะครับ
อืม
มันเป็นแค่ว่า เรา ต่างกัน แล้วก็เราหาตรงกลางตรงนั้นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ก็คือพยายามแก้ไขมากๆแล้ว
ใช่ใช่
ค่ะการออกมาสัมภาษณ์วันนี้วิวเขาว่ายังไงบ้างคะแบบ
ไม่ได้คุยเลยครับไม่ได้คุยเลยครับใช่หลังจากวันนั้นก็ไม่ได้คุยเลยเพราะว่าเราก็ไม่ได้รู้ว่าแบบ คือผมไม่กล้าคิดแทนอะไรเลยอ่ะผมไม่รู้ว่า ถ้าเราทักไป มันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับใช่ครับแต่ก็ กะจะมาพูดความจริงเท่าที่พูดได้นั่นแหละ
ก็อนาคตข้างหน้าโอกาสในการร่วมงานกันใดๆอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ แล้วแต่เขาดีกว่าครับใช่ครับให้ความสบายใจของเขาเป็นหลัก
อืม
ครับผม
ตัวเราก็โอเคนะ
ต้องใช้เวลาแหละครับใช่แต่ว่าผมเอาความสบายใจของเขาเป็นหลักเลยไม่ว่าจะอะไรก็ตามเพราะว่าสุดท้ายแล้วเขาก็เป็นผู้หญิงเราก็เป็นผู้ชาย
อืม
ส่วนหนึ่งแล้วแฟนคลับเป็นห่วงเจษเหมือนกันนะคะแบบก็มีบางคอมเมนต์ที่เป็นแฟนคลับเจษแล้วก็เจษวิวแหละเป็นห่วงอยากบอกอะไรตรงนี้บ้างคะ
เป็นห่วงหมายถึงว่า
เป็นห่วงความรู้สึก
ที่
แฟนๆ
อ๋อก็ ผมว่ามันเป็นทางที่จะทำให้ ในตอนนี้นะในตอนนี้เราจะได้ไม่ต้องมานั่ง ทะเลาะกันในเรื่องที่มันไม่ได้จำเป็นต้องทะเลาะแล้วก็
หรือว่าภาพอะไรที่เรา
เราจะได้ ไม่ต้องรู้สึกว่าความสัมพันธ์ มันเหนื่อย ในตอนนี้นะครับ เพราะว่าปัญหาที่มันเจอกันมันทำให้เราต้องมานั่งเถียงกันมานั่งทะเลาะกันแล้วต่างคนก็ต่างไม่มีเวลาต่างคนก็ต่างทำงานแล้วมันก็เหนื่อยกันทั้งคู่ มันจะกลายเป็นแบบ มีผลต่องานมีผลต่อสุขภาพมีผลต่ออะไรหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงครับแล้วก็ขอโทษอีกครั้งที่ทำให้ผิดหวัง
พี่ควรถามถึงอนาคตเวลาแบบเนื่องจากละครยังออนอยู่เนาะเรายังต้องลงรูปกับปรางอะไรเงี้ยเราจะเปิดใจมากขึ้นไหมคะ
ถ้าเรื่องลงรูปโปรโมทเนี่ยผมขออนุญาตลงเป็นปกตินะครับเพราะว่าส่วนตัวความคิดของผมคือ ผม อันนี้ไม่ใช่งานของผมคนเดียวอะครับ แล้วเรา ก็เหนื่อยกันมากกับละครเรื่องนี้เราก็ใช้เวลา หลายเดือนในการถ่ายทำแล้วก็ไม่ใช่แค่ผมหรือว่านักแสดงคนอื่นมันรวมถึงทีมงานด้วยผมไม่อยากให้การโปรโมทต้องมา หยุดชะงักเพราะเรื่องส่วนตัวของผมแค่คนเดียว
พี่เจษคะหลายๆคนมองว่ามันเป็นการ service แบบว่าเกินไปหรือเปล่า
ไม่นะครับ ใช่ครับสำหรับผมคือผมรู้สึกว่าก็ ถ้าทั้งสองฝ่ายไปถึงทั้งผมแล้วก็ ปรางบริสุทธิ์ใจนะ ซึ่งเราก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะเราบริสุทธิ์ใจแล้วก็ เราก็เลย ลงผมมองว่าการที่เราเลี่ยงที่จะไม่ลง มันแสดงถึงความไม่บริสุทธิ์ใจมากกว่า
เลยนะฮะ
ก็วันนี้ได้ออกมาพูดบ้างแล้ววิวเจษรู้สึกไงบ้างคะ
ก็โล่งขึ้นครับอย่างน้อยก็ คนก็น่าจะรู้เรื่องจริงๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นไม่ต้องเดาว่าแบบมันมีอะไรอะไรเงี้ย
ยืนยันอีกครั้งว่าเลิกไม่มีมือที่สามเนาะ
ไม่มีแน่นอนครับ 100%
ขอบคุณค่ะ เจด insert นะ ขอโทษนะเจ